การถ่ายฝากตัวอ่อนในโคนม เป็นการปรับปรุงพันธุ์และคุณภาพโคนมในประเทศ รวมทั้งการเพิ่มปริมาณโคนมให้เพียงพอกับความต้องการของผู้บริโภค และยังเป็นการลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์นมจากต่างประเทศ เมื่อคัดเลือกแม่โคตัวให้แล้ว จะต้องนำมาฉีดฮอร์โมน เพื่อเหนี่ยวนำการเป็นสัด และการกระตุ้นแม่โค ให้สามารถผลิตไข่ได้ครั้งละหลายๆใบ ซึ่งจะทำได้หลังจากที่แม่โคคลอดลูกได้ หกสิบ วัน หรือรอให้แม่โคผ่านการเป็นสัดอย่างน้อยสองรอบ ก่อนจะทำการฉีดฮอร์โมน ต้องล้วงตรวจมดลูก และรังไข่ของแม่โคก่อน ว่ามีความเหมาะสมในการฉีดฮอร์โมนหรือไม่ การเก็บตัวอ่อน จะต้องล้างทำความสะอาดตัวสัตว์ก่อน จากนั้นฉีดยาชาเข้าไขสันหลังแม่โคตัวให้ ที่โคนหางระหว่างช่องโคนหางที่หนึ่งและสอง เพื่อไม่ให้แม่โคเจ็บระหว่างการตรวจสอบรังไข่ เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดบริเวณปากช่องคลอด เพื่อเตรียมการชะล้างตัวอ่อนออกจากแม่โค การเก็บตัวอ่อนออกจากแม่โคตัวให้นั้น จะเก็บโดยกระบอกฉีดยา หลังจากที่เตรียมตัวสัตว์เรียบร้อยแล้ว จะต้องล้างปากมดลูก โดยที่มือข้างหนึ่งสอดเข้าไปทางทวารหนัก และใช้มืออีกข้างหนึ่งนำท่อสแตนเลสสอดเข้าไปทางปากช่องคลอด เมื่อถึงปากมดลูก ต้องพยายามสอดท่อสแตนเลสให้ผ่านเข้าไปยังโพรงมดลูก และหมุนไปมาเพื่อให้ปากมดลูกขยายตัวกว้างขึ้น หลังจากนั้นสอดท่อยางโพลีเข้าไปในโพรงปีกมดลูกให้ลึกพอสมควร ใช้กระบอกฉีดยาขนาด สิบ ซีซี ที่สะอาด อัดลมเข้าไปในท่อยาง เมื่อท่อยางกับมดลูกสอดเข้ากันดีแล้ว ให้ดึงท่อสแตนเลสออกจากท่อยางนั้น ใช้กระบอกฉีดยาขนาด ห้าสิบ ซีซี ดูดน้ำยาสำหรับชะล้างตัวอ่อน แล้วค่อยดันน้ำยาเข้าไปในปีกมดลูก ครั้งละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซี เมื่อดึงกระบอกฉีดยาออก น้ำยาจะไหลกลับลงกระบอกตวงที่รองรับอยู่ การเก็บตัวอ่อนนี้จะทำในปีกมดลูกทีละข้าง หลังจากชะล้างตัวอ่อนออกจากมดลูกแล้ว จะฉีดยาปฏิชีวนะเข้าในมดลูกของแม่โค เพื่อป้องกันการอักเสบ แล้วฉีดฮอร์โมนเพื่อให้รังไข่กลับสู่สภาพปกติ พร้อมที่จะเป็นสัดในรอบต่อไป เสร็จแล้วนำไปตรวจหาตัวอ่อนโดยใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดสเตอริโอ เมื่อหาตัวอ่อนได้แล้ว จึงดูดตัวอ่อนลงเก็บในจานอาหารทดลองที่มีน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อน เพื่อประเมินคุณภาพตัวอ่อนที่เหมาะสมที่จะนำไปฝากในท้องแม่โคตัวรับ ซึ่งอยู่ในระยะเมอรูลาและระยะบลาสโตซิสต์ การคัดเลือกแม่โคตัวรับที่จะฝากตัวอ่อนนั้น โคตัวรับต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง และควรเตรียมโคตัวรับไว้ครั้งละหลาย ๆ ตัว จากนั้นฝังตัวอ่อนไว้ที่ปีกมดลูกข้างที่มีการตกไข่ โดยใช้อุปกรณ์การถ่ายฝากตัวอ่อน หลังจากนั้นประมาณสองเดือนจึงทำการตรวจท้องแม่โค เพื่อตรวจการติดท้อง